สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาดูรถตู้คันนี้ คันนี้เป็นปี 2007 นะครับ เครื่องยนต์ 2005 เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 380,000 กับ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้ ราคา 300,000 กว่าหายากนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้องไปคัดมานะครับ ต้องไปเลือกมานะครับ เพื่อว่า ลูกค้าซื้อไปแล้วจะได้สบายใจนะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 เรียบร้อยนะครับ เราไปดูกันนะครับ 385,000 นั้น จะเป็นยังไงนะครับ นี่ กำลังล้างทำความสะอาดให้อยู่นะครับ แปลงหน้าเป็นปี 14 นะครับคันนี้ ได้หน้าปี 14 แล้วนะครับหล่อๆเลยนะครับ งามๆเลยพี่น้อง สีเทาครับคันนี้ เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดา ดูภายในก่อนนะครับ นี่ครับ ภายในเป็นเบาะคัสตอมนะครับคันนี้ นี่ ภายในสวยๆ ช่วงล่างนิ่มๆนะครับ แม็กยางรอเลยนะครับ โอ้ไฟท้ายได้ไฟท้ายปี 14 ด้วยนะครับ นี่ครับ ขอชมภายในหน่อยนะครับ ว้าวภายในโอ้แต่ง VIP ด้วยนะครับ ภายในนะครับ พื้นรู้สึกจะปูมาใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้สเปคเบาะเป็น4แถวนะครับ15ที่นั่งนะครับ โทนสีเทานะครับผม นายเปิดไฟให้หน่อยนาย เปิดไฟพี่หน่อย เปิดไฟหลังคาหน่อย มีทีวีด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับอ๋อมีไฟนะครับ นี่ ไฟเรียบๆนะครับ ภายในเรียบๆนะครับ เรียบหรูดูดีนะครับ ราคาเบาๆสบายกระเป๋านะครับคันนี้ ขออนุญาตขายเงินสดเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่สะดวกเป็นเงินสดนะครับ เพราะว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับผม ขอขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ นี่กำลังล้างทำความสะอาดให้อยู่นะครับ ได้ประตูดูดด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ประตูดูดนะครับ นี่บันได ขึ้นลงมีไฟเป็นอะคริลิกนะครับ มีทีวีด้วยนะครับ นี่ครับ ภายในหรูดูดีเลยนะครับ ราคานี้ ไม่เจ็บและจบด้วยนะครับ นี่ราคานี้ไม่เจ็บและจบด้วยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาช้ารอข้างหน้านะครับ นี่ เพิ่งเก็บรายละเอียดเสร็จนะครับคันนี้นะครับ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคันนี้เป็นปี 05 นะครับราคาอยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนอกสนใจโทรเลยครับ 0813982928 นะครับ 0813982928 นะครับรถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 ถนน 340 อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye และสวัสดีครับเรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง 289 ได้เลยครับ